กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ พี่น้องจ๋าขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับช่องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมก็ฟังคำเตือนสักนิดนึงนะคะ พี่น้อง คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้นะคะแอดมินจะมาสรุปในแนวทางฮานอยสูตร2นอยนะคะ พี่น้อง ตัวนี้นะคะ ดูวันที่นะคะ 25 ตัวนี้ ก็คือเข้าแล้วนะคะ เป็นวันนี้นะคะ แต่ว่า ของวันที่ 26 นี้จะเป็น คลิปท้ายๆนะคะ พี่น้อง เพราะว่าตัวนี้คือจะมาสรุปนะคะ ท่านไหนที่ยังไม่เข้าใจนะคะ พี่น้องจ๋า แอดมินก็อธิบายให้ฟังนะคะ คือดูวันที่ไว้นะคะ ก็มาสรุปก่อนนะคะ พี่น้อง ทุกครั้งที่แอดมินทำคลิปนะคะ จะสรุปก่อนอันแรก แล้วถัดไปค่อยเป็นคลิปของวันนี้นะคะ พี่น้อง เรามาสรุปกันเลยจ้าฮานอยสูตร2นอยนะคะ พี่น้องจ๋าว่าเข้าหรือหลุดนะคะ พี่น้อง35นอยพิเศษนะคะมานะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้เข้านะคะ ตรงๆด้วยนะคะ ดีใจมากเลยนะคะ ยินดีกับ FC พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ถูกด้วยนะคะ82มาไม่เอ่ย82 8นะคะมาวิ่งนะคะ8 82คือหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า78 78ก็ไม่มีนะคะ พี่น้อง78ไม่มานะคะ มาวิ่งเดี่ยวนะคะ พี่น้องจ๋า52 52ก็ไม่มีนะคะ หลุดไปนะคะ มาแต่5ตัวเดียวนะคะ พี่น้อง09ก็ไม่มีนะคะ หลุดไปนะคะ มาแต่ตัววิ่งนะคะ0 13 13เข้านะคะ ลืมนะคะ คิดว่าไม่เข้า13มานะคะ พี่น้องจ๋าทุกอย่างต้องไปกลับนะคะ ทุกอันนี้ตรงๆนะคะ35 13ต้องไปกลับนะคะ1331ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะแอดมินก็ย้ำอยู่เสมอนะคะ พี่น้องจ๋าสรุปเข้ามา2คู่นะคะ พี่น้องนอยพิเศษกับนอย VIP นะคะ บนล่างเลยนะคะ พี่น้องจ๋าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า วันที่29โอ้วันที่26พี่น้องไปหมดแล้วสมองแอดมินวันที่26เดือน4ปี64นะคะพี่น้องจ๋า5นอย2นอยนะคะพี่น้อง2นอยนะคะ ตัวเลขที่แอดมินบวกลบคูณหารนะคะพี่น้องจ๋า บวกลบคูณหารได้มาแล้วนะคะจะเป็น0นะคะเด่น0เด่น9นะคะพี่น้องจ๋า เด่นนะคะ เด่นวิ่งนะคะ เรามารูด0กันนะคะพี่น้อง0 0 0 1 0 2 0 3 0 5 0 7นะคะ ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะพี่น้องจ๋า เรามารูด9กันนะคะพี่น้อง 9 0 9 1 9 2 9 3 9 4 9 5นะคะพี่น้อง ไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า ตัวเลขที่แอดมินชอบนะคะ0795แล้วก็02นะคะ เรามาตีตารางกำลังวันกันนะคะพี่น้อง วิ่ง 2วิ่ง4วิ่ง5แล้วก็วิ่ง1นะคะพี่น้องจ๋าสำหรับสายวิ่งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะช่องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ